ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับ ฉันตื่นเต้น มากกับข่าวลือเกี่ยวกับปี 2026 เหล่านี้ ข่าวลือและข่าวสุดเหลือเชื่อเกี่ยวกับ Ninjago ปี 2026 ข่าวลือเกี่ยวกับ Ninjago ปี 2026 ชุด minifigure สะสมเลโก้ที่กำลังจะมา จะวางจำหน่ายในปี 2026 จะเกี่ยวข้องกับ Ninjago ยังไม่แน่ชัดว่าชุดนี้จะเน้นไปที่ Ninjago ทั้งหมดหรือไม่ หรือจะมี minifigure Ninjago เพียงตัวเดียวในชุดที่ไม่ใช่ Ninjago ก็คือว่าชุด minifigure ที่กำลังจะนั่นแหละที่คนรู้กันแล้วเนาะว่าเซตทั้งหมดว่าเซต Ninjago ชุดแรกเนี่ยจะวางขายวันที่ 1 มกราคมนั่นเองนะครับส่วนชุดที่2เนี่ยจะมามีนาคมอีกที
หนึ่ง
เนาะแล้วก็ตอนนี้มีข่าวลือว่าจะเป็นเซตหนึ่งเนี่ยจะไม่รู้ว่าจะเป็นเซต Ninjago หรือเปล่านะ Ninjago ทั้งหมดเลยหรือไม่เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่า minifigure Ninjago เนี่ยจะมีเพียงตัวเดียวหรือเปล่า นะครับหรือว่าไม่ใช่ Ninjago นั่นเองนะ ก็คือว่าเซตใหม่เซตใหม่นะเซตที่จะมีน่ะไม่รู้ว่าจะเป็นเซตจะว่าจะมี Ninjago หรือเปล่านะหรือว่าจะมี minifigure นินจาตัวเดียวหรือไม่มีเลยนะครับแล้วก็ minifigure นั่นแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าชุดนี้นะมันใช่ Ninjago หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องรอดูว่าเซตนี้ที่เขาพูดเนี่ยจะมีนินจาหรือเปล่าหรือไม่มีเลยนะครับหรือมีแค่ตัวเดียวนะครับผมก็รอติดตามแล้วเซตนี้ ก็ถือว่าข้อมูลที่น่าเหลือเชื่อมากเหมือนกันนะที่เป็นเซตนินซึ่งเป็นเซต Ninjago นั่นแหละเป็นเซต Ninjago แต่ว่า ไม่มีตัวละครนินจาหรือเปล่านะอาจจะมีนินจาหรือเปล่าหรือไม่ก็แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือ จะมีนินจาแค่ตัวเดียว หรือจะไม่ใช่ชุด Ninjago เลย
นะ
เขาก็ต้องติดตามในนี้นะ ก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับก่อนใครเนาะก็กด Discord เท่านั้นเนาะ ข้อมูลนี้ผมลงไปนานมากแล้วนะครับเพิ่งมีนั่นผมขี้เกียจเนาะ
ก็
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเนาะส่วนในของขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ